ก็ต้องเรียนว่าจริงแล้วไอ้ไอ้ Car Free Day เนี่ยมันก็เป็น ผมจำได้เลยผมเป็นเรื่องที่เมื่อสัก สิบปีก่อนนะมันมีแถลงข่าวงาน Car Free Day ที่สวนลุม ก็จัดใหญ่โตเลยนะจำได้เลยเพราะผมไปวิ่งสวนลุมบ่อย แต่ก็จำได้ว่ามันมีแถลงจัดงานตรงหอนาฬิกา Car Free Day แล้วก็เดินมาตรงที่จอดรถอ่ะ ผมว่ากั้นที่จอดรถให้พวก วี ไอ พี มาเป็นยี่สิบสิบคันเลย คือทุกคนนั่งรถมาแถลงข่าว Car Free Day หมดเลย คือมันก็เรื่องที่แปลกดีนะแต่ว่าคือแถลงข่าว Car Free Day อย่างน้อยก็ขี่จักรยานมาหน่อยได้ไหม ใช่ไหมอย่างเมื่อเช้าผมก็นั่งเรือมา เพราะว่าก็พยายามนะแล้วผมว่าจริงแล้ว คืออยากให้เป็นจริงแล้วไม่ควรจะเป็น Car Free Day หรอกมันควรจะเป็น Car Free Year Car Free Month อะไรเงี้ย Car Free Week เพราะว่าไม่ใช่ว่าปีหนึ่งแค่แค่วันเดียวมันควรจะเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตสำนึกเราเลยว่า แล้วมันก็รถยนต์มันก็เป็นต้นเหตุของปัญหาหลายอย่างครับเพราะจริงแล้ววันนี้คงไม่ใช่แถลงข่าว Car Free Day แต่จะเป็นเรื่องของการ มุมมองต่อการเคลื่อนสัญจรในกรุงเทพของของทีมเรานะครับ เพราะจริงแล้วปีนี้เราก็ไม่ได้จัดการอีเวนต์เหมือนที่ผ่านมานะผมเชื่อว่า ก็คุยในทีมก็คล้ายว่าจัดไปก็เสียตังค์ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรที่เป็นรูปธรรมอ่ะจริงแล้วเอาเวลาไปปรับปรุง คุณภาพแล้วก็ทำให้เป็นจริงจังดีกว่ามาจัดอีเวนต์เป็นงานอีเวนต์มากกว่านะก็เลย ท่านรองก็เลยบอกไม่ต้องจัด ประหยัดเงินไปได้เป็นล้านเลยนะที่ไม่ต้องจัดแต่ว่าก็นั่งแถลงให้ชัดเจนดีกว่านะครับแล้ว Car Free Day ก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำทั่วโลกแล้วถ้าเกิดดูข่าวก็เป็นเป็นวันที่ทำทำไมเขาเลือกวันนี้เหรอ ไม่รู้อ่า เออมีใครรู้บ้างทำไมเขาเลือกวันนี้ รู้ไหม เออ วันนี้แถลงข่าวแบบเป็นกันเองนะไม่ไม่ซีเรียสนะ เพราะจริงแล้วผมว่าก็เรื่อง Car Free Day ก็สำคัญแล้วก็ของกรุงเทพมหานครเองผมว่าชีวิตชาวจักรยานก็ไม่ใช่ง่ายนะ อย่างเมื่อเช้านี่ผมก็นั่งเรือมาใช่ไหม ก็นึกว่าจบแล้วล่ะ แล้วก็เดินมาตรงถนนเนี่ยถนนตรงหน้าป้อมพระกาฬอ่ะ แล้วก็มีแอ่งน้ำอยู่แอ่งหนึ่ง ก็ยืนคุยกับที่ชุมชนแถวนั้นผมว่ารถผ่านมาน้ำเปียกครึ่งตัวเลย คือน้ำที่ท่วมอยู่สาดขึ้นมาทุ่มแต่ว่าคนขับรถก็ไม่ได้สนใจคนยืนถนนเลย นะมีแอ่งน้ำอยู่ก็แบบก็เปียกครึ่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็การเดินทางโดย ไม่ใช้รถก็เป็นเรื่องไม่ง่ายแต่ว่าเหมือนกับว่าเรายังให้ความสำคัญกับรถยนต์มากกว่า หมดอื่นนะแล้วผมว่าต้องเริ่มจากจิตสำนึกก่อนว่า ทุกคนมีสิทธิ์ ในการเดินทางเนี่ยไม่น้อยเหมือนกันนะแล้วก็ที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับรถยนต์เยอะ มันพอพูดถึง Car Free Day หลายคนก็อาจตื่นเต้นแต่จริงแล้วผมว่าในหลายๆเมืองทั่วโลกอ่ะ จักรยานคนเดินถนนต้องให้ priority กว่าด้วยซ้ำ
ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเผอิญ ผมได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทาง ผู้บริหารกทมเรื่องจักรยานมาจริงๆโดยไม่ไม่ได้ตั้งใจนะโดนใช้มาแต่ว่าก็ได้ทำร่วมมาดู ข้างใน
เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องทำยังไงให้คนที่ใช้จักรยานเนี่ย มาปั่นบนถนนแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะปลอดภัย กับเรื่องจิตสำนึกของคนที่ใช้รถ ร่วมกันบนถนน อืมบนถนนเนี่ยไม่ได้มีแค่รถอย่างเดียวมีไม่ได้มีแค่จักรยานอย่างเดียวแต่มีทั้ง บางทีคนก็ต้องลงไปเดินบนถนนตามซอกซอยต่างๆ
ทำยังไงให้ทุกคนรู้สึกว่าใช้แล้วปลอดภัยนะครับ คนเดินไม่สะดุดแผ่นทางเท้าไม่ตกท่อนะครับ จักรยาน ล้อเดียวนะครับสกูตเตอร์ชิดซ้ายยังไงไม่ให้ลื่นเส้นถนนไม่ให้เจอมุมถนนไม่ให้ตกร่องนะครับฝาท่อที่เป็นตะแกรงเหล็กเป็นแนวขวางปัจจุ
ผมคิดว่าเรามีความฝันเหมือนกันน่ะ แต่ว่าแค่วิธีการมันต่างกัน บางคนถนัด บางคนถนัดแบบขี่เอง เอายกขึ้นรถไฟฟ้า บางคนถนัดไปปั่นไปเชื่อมต่อ บางคนถนัดใช้สกูตเตอร์ บางคนถนัดอะไร ผมคิดว่าทางกทมก็มีหน้าที่ที่จะทำให้ทุก ลักษณะทุกการเดินทางมันตอบโจทย์นะครับ ซึ่ง
ขอโทษทีนะครับพอดีติดจากสถานทูตฝรั่งเศสนานนิดนึงครับต้องขอโทษแล้วก็ เป็นงานแบบนี้แล้วผมว่าหน้าที่กทมคือต้องเตรียม ไอ้โครงสร้างพื้นฐานให้ดีสำหรับการเดินทางในโหมดอื่นที่ไม่ใช่รถยนต์นะผมว่าจากนโยบายเดินทางดีเราก็อาจจะมีสองร้อยสิบหกข้อก็มีสามกลุ่มนะก็เรื่องจักรยานใช่ไหมจักรยานต้องเป็น first mile กับ last mile ให้ได้ เราไม่ได้หวังว่าจักรยาน จะมีคนขี่จักรยานยี่สิบกิโลมาทำงานทุกวันนะอาจจะมีว่ากลุ่มแบบ
ขออนุญาตเป็นอีกหนึ่งภาพนะคะ ภาพนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นภาพของการรวมพลังเพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร และก็ทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมในการใช้การสัญจรทางเลือกค่ะ ขออนุญาตขอเป็นมือขวาขึ้นมานะคะ รวมพลังนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้